เรื่องราวของสองเพื่อนซี้อย่างเคทกับเมกที่ดันไปตกหลุมรักหนุ่มหล่อที่ทั้งสองบังเอิญเจอบนเครื่องบินระหว่างทริปไปเที่ยวทำให้ทั้งสองต้องหันมาเป็นศัตรูกันชั่วคราวและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราววุ่นๆนี้จอห์นฮับ สตูดิโอขอเสนอ The Layover สองแซบชิงนายจอห์นมีโปร YouTube Premium ที่ถูกที่สุดมาแนะนำราคาสุดพิเศษเพียง หกสิบเก้า บาทเท่านั้นสามารถใช้ได้ทั้ง iOS และ Android ใช้ Premium แล้วมันดียังไงทุกคนจะสามารถดูคลิปแบบไม่มีโฆษณาคั่นฟังเพลงไม่มีสะดุดล็อกหน้าจอก็ยังสามารถฟังจอห์นฮับได้แถมฟรี YouTube Music ให้ทุกท่านฟังเพลงลื่นๆไม่มีสะดุดมีแอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้อีเมลตัวเองก็สามารถสมัครได้ติดโปรเก่าสามารถย้ายได้เลยทันทีครับสอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการจะสมัครแอดไลน์มาที่ แอท พี เอ็ม วาย ที สองสี่ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับจอห์นนะครับผมเริ่มเรื่องมาเคสเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งซึ่งเธอเป็นคุณครูที่ใจดีมากๆถึงแม้จะจับได้ว่านักเรียนแอบอ่านหนังสือการ์ตูนในห้องแถมเคสก็ยังขอให้นักเรียนคนนั้นช่วยอ่านเรื่องราวในหนังสือการ์ตูนให้เพื่อนๆฟังและนั่นก็ทำให้อาจารย์ใหญ่ที่แอบสังเกตการสอนต้องเรียกเคสเข้าไปคุยเป็นการส่วนตัวเพื่อขอให้เธอปรับเปลี่ยนการสอนจริงจังมากขึ้นเพราะสำหรับครูใหญ่นั้นเคสยังไม่ผ่านมาตรฐานการสอนของโรงเรียนซึ่งเคสก็รู้สึกแย่มากเหมือนกับเธอกำลังถูกครูใหญ่บีบให้ลาออกทางด้านของเมกเธอก็เป็นเซลล์ขายเครื่องสำอางแต่ดูเหมือนว่าครีมที่นำเข้าจากเกาหลีไม่สามารถดึงดูดให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ทำให้เธอจำเป็นต้องหางานอย่างอื่นทำหลังจากนั้นเมกก็ยอมใจโดยการซื้อบริการไส้เดือนเดลิเวอรี่พร้อมกับเปิดเพลงเต้นปาร์ตี้อยู่ภายในอพาร์ตเมนต์ส่วนเคสก็เศร้ากับเรื่องงานหลังจากไส้เดือนเดลิเวอรี่กลับไปทั้งสองสาวก็มานั่งดูรายการเรียลลิตี้หาคู่ด้วยกันซึ่งรายการนี้เป็นรายการโปรดของสองสาวในกลางดึกขณะที่เคสนอนหลับอย่างสบายใจเธอก็ถูกเมกปลุกให้ตื่นขึ้นมาเพราะเมกเกิดอยากจะไปเที่ยวพักผ่อนก่อนที่จะหางานใหม่ซึ่งเคสก็ต้องลากสังขารจัดกระเป๋าโดยด่วนเพื่อเดินทางไปที่สนามบินพอไปถึงสนามบินด้วยความที่เป็น flight กระชั้นชิดทำให้ทั้งสองไม่ได้เผื่อเวลาเช็คอินล่วงหน้าและแถวเช็คอินก็ยาวเหยียดด้วยความที่เมกกลัวไม่ทันเธอเลยเดินไปยั่วยวนเจ้าหน้าที่เพื่อขอให้ช่วยลัดคิวเช็คอินให้กับพวกเธอในที่สุดทั้งสองก็สามารถขึ้นเครื่องได้ทันเมกก็ได้เอายานอนหลับให้เคสกินเพื่อที่เธอจะได้นอนหลับตลอด flight พอเมกรู้ว่าเคสกลัวความสูงมากๆทันใดนั้นก็มีหนุ่มผมบลอนด์สุดหล่อเดินมานั่งที่คั่นกลางระหว่างสองสาวสองสาวก็เกิดปิ๊งไรอันทันทีสองสาวพยายามชวนไรอันคุยจนรู้ว่าเขากำลังจะเดินทางไปร่วมงานแต่งงานแต่ในระหว่างทางเครื่องก็ต้องลงจอดฉุกเฉินเพราะว่ามีพายุเฮอริเคนทั้งสองเช็คอินที่โรงแรมและมันก็บังเอิญมากเพราะไรอันก็พักอยู่ที่โรงแรมนี้เช่นกันไรอันเลยถือโอกาสชวนสองสาวไปปาร์ตี้ที่บาร์ไกลๆซึ่งสองสาวก็ไม่ลังเลที่จะตอบตกลงโดยความที่กระเป๋าของเมกโหลดลงเครื่องแล้วก็ยังติดอยู่ที่สนามบินทำให้เธอไม่มีเสื้อผ้าใส่ไปปาร์ตี้เคสก็กันซีนเธอไม่ยอมให้ยืมเมกจึงขอให้พนักงานช่วยหาให้ และก็โชคดีมากที่มีแขกชาวอินเดียใจดีให้เมกยืมชุดสาลีสีชมพูจากนั้นไรอันก็ได้แนะนำเพื่อนใหม่ที่พักอยู่ในโรงแรมเดียวกันให้สาวๆได้รู้จักพวกเขาปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานหลังจากปาร์ตี้เสร็จทั้งเคทและเมกก็อยากจะขึ้นไปที่ห้องของไรอันเพื่อบุกขย้ำไส้เดือนของเขาด้วยความที่ทั้งสองสาวต่างไม่มีใครยอมใครทำให้ต้องอดทั้งคู่วันต่อมาด้วยความที่ตอนนี้พายุเข้าไม่สามารถขึ้นบินได้ทำให้ไรอันเคทและเมกต้องพักอยู่ที่โรงแรมต่ออีกหนึ่งคืนด้วยโอกาสนี้ทั้งสองสาวก็ได้ชวนไรอันไปเที่ยวด้วยกันซึ่งไรอันกับเมกก็เห็นตรงกันว่าอยากจะขึ้นบอลลูนไปชมเมืองทำให้เคทที่เป็นโรคกลัวความสูงต้องจำใจไปด้วยเพราะเธอไม่อยากให้ไรอันอยู่กับเมกตามลำพังพอบอลลูนลอยขึ้นฟ้าเคทก็เอาแต่กลัวจนตัวสั่นไรอันก็พยายามปลอบใจเธอทำให้เมกรู้สึกเซ็งมากๆเธอเลยขอซื้อแชมเปญกับคนขับบอลลูนและเมกก็ดันเปิดขวดแชมเปญกระเด็นใส่ตาคนขับทำให้เขาต้องพยายามเอาบอลลูนลงจอดฉุกเฉินและมันก็เสียหลักตกลงกลางงานวันเกิดของเด็กชายคนหนึ่งทำให้ทริปบอลลูนล่มไม่เป็นท่าทั้งสามเลยพากันกลับมาที่โรงแรมไลอันขอตัวไปอาบแดดที่สระว่ายน้ำสองสาวก็อยากจะไปด้วยเลยรีบกลับไปเปลี่ยนชุดบิกินี่และตามไรอันไปที่สระซึ่งทั้งสองสาวต่างเลือกชุดที่เซ็กซี่ที่สุดใส่มาเพื่อประชันกันเท่านั้นยังไม่พอสองสาวยังท้าแข่งกันกระโดดน้ำเพื่อความแข็งแรงโดยให้ไรอันเป็นกรรมการแต่การแข่งขันยังไม่ทันจบเมกก็เกิดอุบัติเหตุกระโดดผิดท่าทำให้น้ำตีใส่ตาเธออย่างแรงแต่ก็ไม่เป็นอะไรมากหลังจากนั้นสองสาวก็เริ่มรู้สึกโกรธเคืองกันและกันที่ต้องมาแย่งผู้ชายคนเดียวกันและต่างคนต่างก็ไม่มีใครจะยอมแพ้ในเวลาต่อมาทั้งสองดันรู้ว่าไรอันกำลังจะเดินทางไปที่อีกเมืองหนึ่งในเย็นนี้เพื่อที่จะให้ทันงานแต่งงานโดยไม่สนว่าพายุกำลังจะมาเขาขอติดรถของเครกชายหนุ่มที่พักอยู่โรงแรมเดียวกันไปด้วยซึ่งสองสาวก็ไม่รอช้าขอติดรถตามไปด้วยเช่นกันด้วยความที่เครกนั้นแอบชอบเมกอยู่แล้วเธอเลยยอมให้สาวๆติดรถไปกับเขาด้วยระหว่างการเดินทางสองสาวเพื่อนซีก็มักจะทะเลาะกันแย่งที่นั่งข้างไรอันแต่ถึงจะทะเลาะกันบ้างพวกเขาก็สนุกสนานกันมากร้องเพลงเต้นด้วยกันไปตลอดทางและพวกเขาก็ได้จอดแวะปั๊มเติมน้ำมันเคทเข้าห้องน้ำเพื่อทำธุระและเมกก็คิดอยากจะแกล้งเคทขึ้นมาเธอก็เลยไปล็อกประตูจากด้านนอกขังเคทไว้ในห้องน้ำที่สภาพห้องน้ำสกปรกและเน่าเหม็นมากแถมยังเยาะเย้ยเคทอีกด้วยซึ่งเคทก็ทั้งโกรธทั้งแค้นเพื่อนสาวมากๆเพราะเธอต้องปีนออกทางช่องระบายแทนแถมเธอยังพลาดตกใส่โถส้วมทำให้เนื้อตัวเต็มไปด้วยขี้ในที่สุดเธอก็ปีนออกมาได้สำเร็จพร้อมกับโวยวายด้วยความไม่พอใจหลังจากเคทอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วพวกเขาก็เดินทางกันต่อทันทีด้วยความที่เคทปวดเมื่อยตามร่างกายไรอันเลยอาสานวดไหล่ให้ซึ่งนั่นก็ทำให้เมกไม่พอใจ มากๆเลยเอายานอนหลับใส่ไปในเครื่องดื่มแล้วยื่นให้เคทดื่มแต่เครกที่กำลังขับรถอยู่ดันแย่งไปดื่มแทนในตอนนั้นเมกเริ่มกังวลมากๆเธอกลัวว่าเครกจะหลับในเลยอาสาจะเป็นคนขับให้แทนแต่เครกก็ไม่ยอมและยังบอกอีกว่าเขาคอแข็งไม่เมาง่ายๆหรอกซึ่งเมกก็จำใจยอมให้เครกขับต่อไปเพราะเธอไม่กล้าบอกความจริงว่าเอายานอนหลับใส่ลงไปในขวดไวน์ขวดนั้นในเวลาต่อมาทุกคนต่างพากันหลับไหลรวมถึงเครกด้วยเช่นกันทำให้รถเสียหลักไปชนเข้ากับกรวยข้างทางและด้านหน้าของรถเกิดความเสียหายแต่โชคดีที่ไม่ได้ชนเข้ากับรถยนต์คันอื่นทำให้ทั้งสี่คนต้องจอดแวะพักที่โรงแรมเล็กๆด้วยความที่เคสสงสัยที่เครกนอนหลับในเลยแย่งขวดไวน์ของเมกมาเช็คดูก้นขวดเลยทำให้รู้ว่าเมกเอายานอนหลับใส่ไปในไวน์แล้วเคสก็หันไปต่อว่าเมกด้วยความโกรธก่อนจะเดินไปเปิดห้องแยกนอนกับเมกส่วนเครกกับไลอันก็นอนห้องเดียวกันหลังจากพวกเขาแยกย้ายกันไปพักผ่อนในตอนดึกเมกก็มานั่ง drink แก้เซ็งกับเครกทางด้านของเคสก็แวะลงมากดน้ำแข็งขึ้นไปกินบนห้องและเธอก็บังเอิญเจอกับไรอันไลอันได้สารภาพว่าเขาชอบเคทมากๆแล้วทั้งสองก็กอดจูบกันอย่างดูดดื่มจากนั้นทั้งสองก็ไปต่อกันที่ห้องของเคทซึ่งเคทก็แอบตกใจเล็กน้อยที่ไส้เดือนของไรอันนั้นโค้งงอแต่ไรอันก็ยังยืนยันว่ารูปทรงไม่มีผลต่อลีลาที่เร่าร้อนของเขาทั้งสองดื้อดื้อดื้อดึมกันแทบทุกท่าจนเกือบทำเตียงของโรงแรมหักทางด้านเครกก็เริ่มเมาได้ทีเขาก็เลยตัดสินใจสารภาพรักกับเมกแต่ทว่าเมกไม่ได้ชอบเครกเลยปฏิเสธเขาหลังจากนั้นทั้งสองก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนวันต่อมาเคทก็ลงมาทานอาหารเช้าคนเดียวชิวๆทันใดนั้นเมกก็เดินเข้ามาด้วยท่าทีที่อารมณ์ดีเธอเข้ามาปลอบใจที่ไรอันไม่เลือกเคทแถมยังบอกอีกว่าไรอันก็แค่ผู้ชายคนหนึ่งที่มีไส้เดือนโค้งงอเขาไม่สามารถมาทำลายความเป็นเพื่อนของเราได้พอเคทได้ฟังก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากและก็ต่อว่าเมกที่ดื้อดื้อดื้อดึมกับไรอันในขณะที่ทั้งสองทะเลาะกันทำลายข้าวของเครกก็ได้มาบอกกับสองสาวว่าตอนนี้ไรอันได้ขโมยรถของเขาไปแล้วหลังจากนั้นตำรวจก็เข้ามาเคลียร์เรื่องวุ่นๆซึ่งสาวๆก็ยอมจ่ายค่าเสียหายให้กับทางโรงแรมจากนั้นเครกก็ได้บอกว่าเขาได้เพิ่มเพื่อนกับไรอันใน Google Plus ทำให้เครกได้รู้ว่าแท้จริงแล้วงานแต่งที่ไรอันไปร่วมงานเป็นงานแต่งของตัวเขาเองทำให้สองสาวโกรธมากและตัดสินใจมุ่งหน้าไปงานแต่งเพื่อที่จะฉีกหน้ากากของไรอันผู้ชายหลอกลวงเพื่อช่วยให้เจ้าสาวไม่ได้ตกเป็นเหยื่อของเขาส่วนเครกก็ตัดสินใจกลับบ้านเพราะเขาไม่ได้รู้สึกอยากจะได้รถคืนเครกแยกกันกับสองสาวตรงนั้นเลยพอเมกกับเคทไปถึงงานแต่งทั้งสองก็เจอไรอันกำลังต้อนรับแขกพอไรอันเห็นสองสาวก็ตกใจมากๆเขาชวนสองสาวไปเคลียร์กันในห้องเพราะไม่อยากให้แขกในงานแตกตื่นและไลอันก็ได้ขอโทษทั้งสองที่หลอกดื้อดื้อดื้อดึมไรอันอธิบายว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าเคทกับเมกพยายามจะทอดสะพานให้เขาเองตั้งแต่เริ่มแรกเจอกันบนเครื่องและพยายามจะแข่งขันกันตลอดเวลา เขาแค่ต้องการสนองสิ่งที่พวกเธอต้องการเท่านั้นและไรอันก็สาบานว่าก่อนหน้านี้เขาไม่เคยนอกใจเจ้าสาวเขาเลยซึ่งครั้งนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกและมันจะเป็นครั้งสุดท้ายและตอนนี้เขาได้แต่งงานแล้วทันใดนั้นเจ้าสาวของไรอันก็เดินเข้ามาตามไรอันไปเข้าพิธีซึ่งไรอันก็ได้แนะนำเคทกับแม็กให้รู้จักกับเจ้าสาวของเขาซึ่งเจ้าสาวก็ขอบคุณเคทกับแม็กเพราะว่าไรอันได้เล่าให้เธอฟังว่าทั้งสองสาวคือเพื่อนร่วมทางที่คอยช่วยเหลือจนทำให้ไรอันมาเข้าพิธีแต่งงานได้ทันเวลาพอพูดจบแล้วเจ้าสาวก็ชี้นิ้วสั่งไรอันให้รีบไปทักทายญาติฝ่ายเธอซึ่งดูเหมือนว่าไรอันจะกลัวเจ้าสาวมากๆทำให้เคทกับแม็กมองเห็นอนาคตของไรอันเขาต้องเป็นพ่อบ้านที่กลัวเมียแน่ๆแล้วสองสาวก็เปลี่ยนใจไม่ล้มงานแต่งของไรอันและพากันเดินทางกลับบ้านซึ่งก่อนจะขึ้นเครื่องก็ยังพอมีเวลาเมกก็เลยคิดได้ว่าจริงๆแล้วเธอก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเครกเธอจึงตามไปง้อเครกที่บ้านทั้งสองปรับความเข้าใจและจูบกันอย่างดุดดื่มและทั้งสองก็ตกลงจะคบหาดูใจกันหลังจากนั้นเมกก็เดินทางไปเจอเคทที่สนามบินพวกเธอปรับความเข้าใจกันและให้อภัยซึ่งกันและกันจากนั้นทั้งสองก็ต่างแยกย้ายกันกลับไปทำงานที่ตัวเองรักซึ่งเคทได้มุ่งมั่นตั้งใจเป็นครูที่ดีและสนับสนุนนักเรียนที่มีความคิดนอกกรอบส่วนเมกกับเครกก็ยังติดต่อคุยกันอยู่ทุกวันและในวันหยุดเมกกับเคทก็ไม่ลืมที่จะนัดกันมานั่งดูรายการโปรดตามประสาเพื่อนสาวแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ